สุกี้หม่าล่าสายพานค่ะ ร้านสุกี้นะคะ ชื่อหยวนหยวนสุกี้หม่าล่าสายพาน
ใบนี้จะเป็นใบเมนูของบุฟเฟ่ต์ก๋วยเตี๋ยวนะคะบุฟเฟ่ต์ก๋วยเตี๋ยวจะราคา
ค่ะแนะนำอะไรคะ
129 บาทต่อท่านค่ะ
ต่อท่านอ๋อรวมน้ำไหม
ใช่ค่ะ ไม่รวมค่ะราคานี้จะเป็นราคาน้ำต่างหากค่ะ แต่น้ำเรามีเป็นแบบ refill ด้วยนะคะ
refill เท่าไหร่คะ
39 บาทค่ะ
โอ้ ไม่แพงนะคะ
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวก็รสแซ่บใช่ไหมคะ
และ
เป็นแบบน้ำใสหรือน้ำแดงคะ
ใช่ค่ะมี น้ำแดงค่ะคุณลูกค้า เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำแดง
โอ้ก๋วยเตี๋ยวน้ำแดง
ค่ะ
รสเผ็ด
มีของเพชรบุรีเป็นรสดั้งเดิมไม่เผ็ดค่ะ แล้วก็จะเป็นรสชาติหยวนๆค่ะ เป็นรสชาติเผ็ดร้อนค่ะ
เผ็ดร้อนมีใส่หม่าล่าป่ะคะใส่โอ้ไม่ใส่
ไม่ใส่ค่ะ ของเราจะเป็นเน้นเป็นพริกกะเหรี่ยงค่ะ เป็นพริก
อ๋อพริกกะเหรี่ยงโอ้อร่อยซอสเป็นซอสพริกไหม
ใช่ค่ะเป็นพริกท้องถิ่นของทางร้าน ใช่ค่ะ เป็นซอสพริกผสมพริกกะเหรี่ยงค่ะพริกดอง
โอ้นี่นี่นี่เป็นสูตรของเพชรบุรีเลยนะคะ
ใช่ค่ะถ้าใส่น้ำซอสตัวนี้แทบไม่ต้องปรุงเลยค่ะ
อันนี้ก็คือบุฟเฟ่ต์กินไม่อั้นคุณจะกินเท่าไหร่ก็ได้จุก
ใช่ค่ะ มีหมูสันคอด้วยค่ะ มีหมูสันคอสไลด์ หมูสันนอกสไลด์ มีตับหมูแล้วก็ชิ้นส่วนไก่ตุ๋นค่ะ
ๆอ๋อเส้นก็เลือกได้
ใช่ค่ะ เส้นเลือกได้ค่ะ สามารถหยิบบนสายพานได้ไม่อั้นด้วยค่ะ
โอ้นี่ไงนี่ไงเลือกอย่างนี้
ค่ะ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้วางสินค้าบนสายพานค่ะ
129 บาท อ๋อเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
11 โมงจนถึงบ่าย 3 โมงค่ะ
ร้านนี้เปิด 11 โมงถึงบ่าย 3นะคะด้านนู้นเป็นยังไงคะ
แล้ว บ้านนู้นจะเป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะ
อ่า
เปิด 11 โมงจนถึง 3 ทุ่มค่ะ
อ๋อเปิดถึง3 ทุ่ม
ใช่ค่ะ แต่ทางก๋วยเตี๋ยวจะปิดไวค่ะ เพราะว่าช่วงเย็นลูกค้าหม่าล่าจะเยอะกว่าค่ะ
อ๋อหม่าล่านี่มีเป็นหัวไหมคะหรือว่าเป็นไม้
มีค่ะ มีทั้งเป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะ ราคาท่านละ 329 เน็ตแล้วค่ะ น้ำซุป น้ำจิ้ม เครื่องดื่ม ของทอดขนมหวานครบเลยค่ะ
โอ้นี่นี่นี่
ใช่ค่ะ
เยอะเลยนะคะพอตอนเย็นเขาก็เลื่อนไปอย่างนี้ใช่ไหมคะหรือว่าเราต้องติ๊กสั่ง
สายพานจะหมุนวนตลอดค่ะคุณลูกค้า
อ๋อชอบอะไรก็หยิบเลยไม่อั้นน้ำก็เสียต่างหากหรือเปล่าคะอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ราคาบุฟเฟ่ต์จะเน็ตแล้วค่ะ
อ๋อรวมด้วย
เป็นใช่ค่ะ จะเป็นน้ำกด refill ทั้งสองตู้เลยค่ะ
โอ้โหเยี่ยมนี่มีที่ทำน้ำจิ้ม
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นบาร์น้ำจิ้มค่ะ สามารถตักได้ไม่อั้นค่ะ
โอ้ยกระเทียมหอมเลยอันนี้อะไรคะ
เป็นน้ำจิ้มถั่วค่ะ เป็นน้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้านค่ะ ทางร้านปรุงรสชาติแล้วเรียบร้อยค่ะ
น้ำจิ้มถั่ว คือของหม่าล่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ของก๋วยเตี๋ยวนี่น้ำจิ้มอันไหนคะ
เป็นน้ำจิ้มพริกกะเหรี่ยงดองค่ะ จะนำมาเสิร์ฟพร้อมกับก๋วยเตี๋ยว
มีประวัติความเป็นมาของร้านด้วยนะคะพิกัด
ร้านอยู่ตรงเคเบิลคาร์ค่ะ ข้างวัดถ้ำแก้วค่ะคุณลูกค้า
ข้างวัดถ้ำแก้วแต่ว่าถ้าใครมาเที่ยวพระนครคีรีก็อยู่ตรงเชิงตรงอยู่ด้านหน้า
ใช่ค่ะเป็นรถรางไฟฟ้าค่ะ
รถรางไฟฟ้าพระนครคีรีนะคะ
ใช่ค่ะ
มาอุดหนุนกันนะคะที่นี่ค่ะหยวนหยวนสุกี้หม่าล่าสายพานค่ะสุกี้หม่าล่าสายพาน